เวลาเที่ยงสี่สิบนาทีของวันที่ สิบสี่ เดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมก็มาอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำตาดไฮเพื่อจะข้ามฟาก ไป นั่งกรรมฐานแล้วก็ออกกำลังกายตีกอล์ฟที่โน่น บริเวณอ่างเก็บน้ำตาดไฮเนี่ย ถ้าผมเซลฟี่ให้เห็นจะเห็นว่า มันเป็นอ่างเก็บน้ำที่ค่อนข้างจะสวย ถึงแม้จะมีขนาดเล็กก็ตาม แล้วอยู่ฝั่งโน้นน่ะก็ไม่ไกลนะ ผมตีกอล์ฟข้ามไปได้นะ ใช้ขนาด หัว ไม้ หัวเหล็ก เหล็กสี่เหล็กนี้ได้นะ เหล็กสี่เหล็กห้านี้ได้ แต่ผมก็ถือมาเหล็กแปดอันเดียวนั่นแหละ เพราะว่าไม่ได้ต้องการจะตีเอาระยะทาง แค่สวิงออกกำลังกายเฉยๆ ฝั่งตรงข้ามนะก็เรียกว่าบะพาจาร ที่เห็นดำๆอยู่นั่นน่ะ ลานหินตรงบริเวณนั่นแหละครับ เดินตัดขึ้นไป ก็จะเห็นเป็นป่าแล้วข้าม ภูเขาลูกนี้ไปนะ จะเป็น ถนนลาดยางที่เกิดขึ้นกาฬสินธุ์จะตรงกันอยู่กับประมาณพระพุทธรูปนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะ